ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจกิมนะครับที่เป็นจุดขึ้นรถที่จะไปภูกระดึงนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในร้านเจกิมนะก็จะมีของฝากมีอาหารมีห้องพักอยู่นะแล้วก็ตอนนี้คือซันไปเดินที่ภูกระดึงมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กลับมาหลังจากนี้เราจะเดินทางจากร้านเจกิมไปที่เชียงคานนะครับเราจะพาทุกคนไปนอนเล่นที่เชียงคานหนึ่งคืนนะอันนี้ถ้าสมมติว่าใครลงมาแล้วนะครับและจะไปเชียงคานสามารถมาติดต่อตรงบริเวณด้านนี้ได้นะครับเขาจะเขียนว่าจุดขายตั๋วเห็นไหมก็จะมีแบบตั๋วของหลายๆที่นะฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ก็จะมีแบบ อันนี้เป็นเบอร์ต่างๆนะก็จะแบบแอร์เมืองเลยมีแอร์เมืองเลยกรุงเทพปากช่องชัยภูมิ แก้งคร้อภูเขียวชุมแพผานกเขาตัดขาหนองหิน คุณ คุณหมิงวังสะพุงเลย โอ้นี่นะ แล้วก็มีแบบต่างๆอ่ะให้ดูเบอร์นะแล้วก็ไปติดต่อด้านในราคาตั๋วจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับจากผานกเค้านะฮะอันนี้คือด้านหลังนี้คือผานกเค้านะ ผานกเค้าที่ อยู่ที่ ภูกระดึงด้านด้านข้างตัวนี้จะเป็นร้านกาแฟนะครับมีร้านกาแฟที่สามารถแบบไปช้อปปิ้ง กินอะไรต่างๆได้แล้วก็เดี๋ยวรอรถนะเขาก็จะมาจากทางฝั่งทางนี้แหละแล้วก็ แล้วก็ จะ ไปเข้าไปเลยแล้วก็หลังจากเลยเสร็จก็จะไปเชียงคานต่อเราดูแผนที่นะเขา เหมือนประมาณกันไว้ประมาณแบบสามชั่วโมงนะซึ่งเราออกจากเนี้ยอาตีไปบ่ายสามก็น่าจะถึงไม่เกินหกโมงประมาณสักหกโมงเย็นนะครับแล้วเราก็จะไป นอนพักเชียงคานหนึ่งคืนก็ไปเดินถนนคนเดินเชียงคานแบบนี้แต่ว่าคลิปนี้ก็จะพาดูก่อนว่าถ้าใครมาภูกระดึงแล้วจะไปเชียงคานต่อจะไปยังไงนะครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวรอดูรถที่มาอีกทีหนึ่งนะครับ รถมาแล้วนะครับนี่ราชสีมาเชียงคานน่าจะเป็นคันนี้แหละทุกคน รอบบ่ายสองสี่สิบห้า เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถเพื่อที่จะเดินทางไปเชียงคานต่อนะครับเรียบร้อยเรียบร้อย ราชสีมาเชียงคาน นี่ถ้าใครแบบจะไปเชียงคานเราจะได้ขึ้นรถแบบนี้นะฮะ นี่ไง ไปเดินทาง ขึ้นรถกัน ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถที่เดินทางมาจาก ราชสีมานะก็จะไปเชียงคานนี่ นี่คือจุดจุดร้านเจ๊กิมนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่นะครับเดินทางแล้วนะตอนนี้ประมาณบ่าย บ่ายสองสามสิบแปดนาทีนะครับ อาจจะเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่า เดินทางไปถึงที่เชียงคานประมาณกี่โมงนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวนะด้านข้าง ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ดังนั้นคือโรงพยาบาลส่งเสริมผานกเค้า อุ้ย ให้ดูบรรยากาศนะ นี่คือจาก ร้านเจ๊กิมเนี่ยไปอุทยานแห่งชาติภูกระดึงก็ไกลอยู่นะ ค่ารถ สามร้อยอะ คันละสามร้อยอะรถแดง ถ้าหารกันก็จะถูกแต่ถ้าไปคนเดียวก็ไปกับหกร้อย อันนี้รถทัวร์นี้จากร้านเจ๊กิมนะครับไป ที่เชียงคาน ก็จะมีสามรอบนะครับมีเที่ยงสี่สิบห้าบ่ายสองสี่สิบห้าแล้วก็สี่โมงสี่สิบห้านาทีสามรอบ ราคาคนละหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ เดี๋ยว นั่งเล่นนั่งรถเล่น แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันตอนเย็น โอ้ แดดข้างนอกแรงมาก อันนี้ก็ เป็นถนนสายหลักแต่รถเขาก็วิ่งเร็วอยู่นะ อาจจะไปถึงเร็วก็ได้เพราะว่าปกติเขาบอกว่าจะมาถึงบ่ายสองสี่สิบห้าอันนี้คือบ่ายสองสามสิบกว่าๆเขาก็มาถึงแล้ว ถึงก่อนประมาณสิบนาที อ่า ให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้วัดศรีหนองหินนะครับ อ๋อเทศบาลหนองหิน เทศบาล เทศบาลตำบลหนองหิน ดูบรรยากาศ บรรยากาศในตำบล ตลาด หนองหินหนองหิน หนองหินก่อสร้าง นั่งรถต่อนั่งรถต่อ ตอนนี้มาถึงที่บขสเลยนะครับ ด้านหน้านะอันนี้เป็น ที่จอดรถของนครชัยขนส่งนะครับ ลง ถึงเลย มาถึงที่บขสเลยตอนประมาณบ่ายสามสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ด้านนี้ บขส จังหวัดเลย เกือบเกือบสี่โมงเย็นนะ เราน่าจะไปถึงที่เชียงคานน่าจะ ห้าโมงหกโมง สี่โมงเย็นออกจากบขสเลยนะครับ แล้วก็เดินทางต่อไปที่เชียงคาน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะถึงที่เชียงคานประมาณกี่โมง ตอนนี้เราลงมา ที่เชียงคานแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงห้าสิบนาทีนะครับ ซึ่งเป็นการนั่งรถจาก บ้านร้านเจ๊กิมนะฮะ แล้วก็มาลงตรงนี้เป็นรถของโคราช นครราชสีมาแล้วก็ เชียงคานนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปตรงนี้นะ เพื่อที่จะไป เชียงคานนะ บรรยากาศก็ ประมาณนี้เดินไปไม่ไกลนะทุกคนเนี่ย พอลงปุ๊บเนี่ยเห็นเห็นไฟแดงตรงนู้นไหม แล้วก็เดินลงไปด้านล่างเลยก็จะเป็นแบบถนนคนเดินเชียงคานแล้วนะครับ นิดเดียวนะ ก็คือสามารถที่จะ ลงรถแล้วก็เดินไปได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม แต่ว่า หาหา หารถให้พี่สาวไม่ได้ พี่สาวเขาพี่สาวจะกลับไปทางแบบนครราชสีมานะฮะ ก็คือต้องให้พี่สาวเขาขึ้นรถ ราชสีมา แต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบอยู่ด้านไหนนะ เนี่ยรถเข้ามาจอดตรงนี้แหละแล้วก็ไป ไปเดินตาม ทางนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ เชียงคานนี้เราพามาแล้วสองรอบแล้วนะ <laughs> อันนี้คือจริงๆอ่ะ เอ่อพาพี่สาวมา แค่พาพี่สาวมาเที่ยวเนาะเพราะปกติเราก็พามาสองครั้งแล้วทุกคนก็น่าจะได้เคยเห็นวิดีโอในครั้งนี้ก็เลยอาจจะอยู่ไม่นานนะอยู่คืนนี้คืนเดียวแล้วก็พรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะครับ เอ่อ เราแค่มาเดินตลาดที่เชียงคานเฉยๆเนาะ เนี่ย แก่งคุดครูปักชุม ถ้าใครบอกว่าอยากดูบรรยากาศของเอ่อการเดินที่มาเที่ยวเชียงคานเนี่ยก็ไปดูได้ใน YouTube Sunny ontour นะเรามีแบบ ทำคลิปไว้ แบบเที่ยวเป็นเป็นเต็มคลิปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดินลงไปเรื่อยๆ แต่ว่ารถนครราชสีมาไม่รู้ว่าไปทางไหนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปติดต่อซื้อตั๋วรถ เอ่อไปกรุงเทพไปก่อน <laughs> พรุ่งนี้ แต่ว่าจะเป็นช่วงเย็นนะ ฉะนั้นพรุ่งนี้ช่วงเย็นน่ะเราก็ต้อง อีกนาน เนี่ยน่าจะข้างหน้านี่นะ แอร์เมืองเลยอ่ะ นี่ไง ใช่ไหม รถทัวร์เชียงคานกรุงเทพแอร์เมืองเลยนี่เลยนะครับ เนี่ยเป็นตรงนี้ ก็คือซื้อตั๋วรถแล้วก็ไปได้เลย ไปกรุงเทพ แล้วก็ เดินไปเชียงคานก็เดินไปทางฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินไปอีกทีหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวพาแบบเดินไปจนถึงตรงริมน้ำเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะมีแบบวิ่งของกินแจ่วฮ้อนเป็นตะกิน เมื่อกี้เรา แวะซื้อตั๋วแอร์เมืองเลยกลับบ้านแล้วกลับกรุงเทพ ที่แรกว่าจะไปหลายๆที่นะว่าจะแบบ จากนี่ว่าจะนั่งเข้าในเลยแล้วก็หาเช่ามอเตอร์ไซค์ไป เอ่อ นู่นไปแบบริมแดน ริมแดนอีกฝั่งอะไรเงี้ยแต่แบบว่า <laughs> พอลงมาจากภูกระดึงแล้ว ไม่ไหวแล้ว แล้วเสื้อผ้าก็ ไม่ค่อยมีแล้วคือถ้าสมมติจะมีก็ต้องไปหาร้านซักเสื้อผ้า เพื่อจะไปต่ออีกก็เลยแบบไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยว อีกไม่กี่วันเราก็มี plan ไปอีกจังหวัดหนึ่งอะไรเงี้ยกลัวว่าเดี๋ยว มันจะไปกระทบกันเนาะ ก็เลยเดินเรื่อยๆนี่เลยนะครับเชียงคาน เนี่ยจริงๆเฮ้ยเราเข้าวัดตรงนี้เลยนี่เราเข้าวัดตรงนี้เลยเพราะว่า ที่พักเราจะอยู่ตรง วัดเนี่ยแหละ เข้าไปในวัดแล้วก็เดินไปเลย วัดศรีคุณเมือง จะต้องไปข้าม ทางฝั่งนี้ อ่ะ ก็ประมาณเท่านี้นะครับทุกคนเนี่ยก็คือเชียงคานและสามารถที่จะข้ามไปฝั่งนู้นก็คือเป็น วัดศรีคุณเมืองนะครับแล้วก็เดินไปด้านล่างก็จะเป็นแบบเชียงคานอะไรต่างๆนานาแล้วนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายอันนี้คือเป็นคลิปสำหรับรถที่จะเดินทางมาจากร้านเจ๊กิมมาที่เชียงคานนะครับบ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานนะครับด้านซ้ายมือตรงเราของเราตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะฮะ วัดศรีคุณเมืองแล้วก็ตอนนี้ถนนเชียงเดือเชียง <laughs> ถนนเชียงคานนะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นเนี่ยร้านค้าอาจจะยังไม่ได้เปิดอะไรเยอะแยะนะแล้วก็เดี๋ยวซันจะให้ดูบรรยากาศของของที่พักเราในวันนี้นะครับนี่เลยที่พักของเราวันนี้คือเป็นเฮือนคุ้มฮักนะฮะเฮือนคุ้มฮัก เอ่อที่เราเราจองมาอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่ว่าป้ายด้านหน้าคุณป้าเขียนเจ็ดร้อยบาท หนึ่งพันสี่ร้อย บาทงงอยู่ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอันนี้คือฝั่งด้านนี้ก็เป็นแบบถนนแต่ว่าคือถนนเขาจะเริ่มจากวัดนะฮะ ยาวไปเลยเนี่ยยาวไปถึงนู้นเดี๋ยวตอนกลางคืนเราค่อยไปเดินกันเนาะ